ไปโรงพยาบาลครับ
สกปรกมาก
ยิ่งเร็วยิ่งดี
ไม่รับไม่รับไม่ว่างว่างลงไป ลงไป โอ้พี่ไปไหนเดี๋ยวมันไปส่ง
ลุงครับจะไปไหนครับ
ไปโรงพยาบาลครับยิ่งเร็วยิ่งดี
ขึ้นรถเลยครับ
พ่อหนุ่ม ใจดีขนาดนี้นี่เอง ถึงว่าได้รถหรูขนาดนี้มาขับแก๊ป
เจ้านายคะ
ถึงแล้วนะครับลุง
โอเค
อ๋อไม่เป็นไรครับลุง
ขอบคุณมากนะหนุ่ม
อย่าลืมให้คะแนนผม5 ดาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ อะไรนะ แม่ผมไปรับยาที่โรงพยาบาลเอง ผมบอกแล้วไงว่าผมจะเป็นคนไปรับเอง
คุณอ้อยค่ะ จ่ายตังค์ช่องหนึ่งเลยนะคะ
คุณหมอคะ ทำไมยานี้ราคาแพงจังคะ เมื่อก่อนป้าซื้อก็ไม่ได้แพงขนาดนี้ พอจะมียาที่ราคาถูกกว่านี้ไหมคะ
ยาที่หมอจ่ายให้ทานแล้วเห็นผลเร็ว อีกอย่างหนูเป็นหมอนะคะ จะหลอกคนไข้ได้ไงคะ
ยานี้กินยังไงนะคะ ป้าลืมไปละ
ใบนั้นก็เขียนอธิบายไว้แล้ว คุณป้าก็ดูเองนะคะ
คุณหมอคะ
อะไรอีกคะป้า ถ้าทุกคนถามแบบป้าเนี่ย แล้วคนไข้ที่ต่อคิวยาวขนาดนี้เขาจะรักษาไงคะ เชิญค่ะเชิญ
คุณหมอครับ คนไข้ไม่เข้าใจตรงไหน ก็เป็นหน้าที่ของคุณหมอที่ต้องอธิบายไม่ใช่เหรอครับ
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
แม่ผมเขาไม่รู้เรื่อง แค่ถามคำสองคำ ทำไมคุณต้องรำคาญด้วยล่ะครับ
มีอะไรกัน
พอคะ คือ
คนไข้ เขาไม่เข้าใจเป็นเรื่องธรรมดา เราก็ต้องอธิบายจนกว่าเขาจะเข้าใจ ถ้าคนไข้คนนี้เป็นแม่ของคุณล่ะ จะรู้สึกยังไง ต่อไปอย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะ
ค่ะผอ ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ผมต้องขอโทษแทนบุคลากรของเราด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมขอประวัติคนไข้หน่อยนะครับ
นี่ค่ะผอ
อ๋อ คนไข้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ เป็นไข้หวัดธรรมดานะครับ
ขอบคุณมากครับ เอาลุง
อย่าลืมให้คะแนนผม5ดาวด้วยนะครับ